หลังจากเกม Street Fighter ภาค 2 เปิดตัวออกมานะฮะ มันก็ทำให้หลังจากปี 1991 เป็นต้นมาเนี่ย วงการเกมญี่ปุ่นน่ะก็งอกเกม fighting ต่อสู้แบบ 2 มิติออกมามากมายเต็มไปหมด จนมาปี 1993 เดือน 10 ค่ายเกมเซกาเขาก็ออกเกมที่มีชื่อว่า Virtua Fighter ภาคแรกออกมา ซึ่งก็เป็นเกมต่อสู้แนว 3 มิติ และปรากฏว่ามันโด่งดังแบบถล่มทลายมาก สร้างปรากฏการณ์ทางสังคมในญี่ปุ่น จนทำให้ซีรีส์ Virtua Fighter เนี่ยนะฮะกลายเป็น pioneer หรือผู้บุกเบิกของเกมต่อสู้แนว 3 มิติ จากนั้นเซกาก็ไม่รอช้าในปีถัดมาปี 1994 เดือน 11 เขาก็ออก Virtua Fighter ภาค 2 ต่อทันที ซึ่งภาคนี้ก็ประสบความสำเร็จแบบภาคแรกเหนือกว่าด้วย จนกลายเป็นเกมระดับจุดประกายความนิยมให้วงการเกมต่อสู้แบบเดียวกับ Street Fighter เลย ก็คือไปร้านเกมที่ไหนเนี่ยก็จะมีแต่คนเล่นเกมนี้อยู่ ทีนี้ในช่วงระหว่างที่ Virtua Fighter ภาคแรกโด่งดังนะครับ บริษัท Namco เนี่ยเขาก็มองเห็นว่าเนี่ยคงจะเป็นจังหวะที่ดีนะ ที่เราน่าจะสร้างเกมต่อสู้แนว 3 มิติออกมาสักเกม เพื่อมากินส่วนแบ่งจากความดังของ Virtua Fighter ด้วย ก็เลยทำให้หลังจากเกม Virtua Fighter ภาค 2 เปิดตัวได้ประมาณเดือนหนึ่งก็คือเดือนธันวาปี 1994 บริษัท Namco นะฮะก็เปิดตัวเกมที่มีชื่อว่า Tekken ภาคแรกลงบนเครื่อง arcade แต่ยังไงก็ตามตอนเปิดตัว Tekken ภาคแรกเนี่ยมันก็ไปได้ไม่ดีหรอกนะครับ เพราะในตอนนั้นเกม Virtua Fighter เนี่ยนะฮะเขาจะใช้บอร์ดของตัวเครื่องเกมตู้ที่มีชื่อว่า Sega Model 2 ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากทำให้รันเกม Virtua Fighter 2 เนี่ยออกมาได้ดูสวยงามแล้วก็smooth ลื่นไหล แต่สำหรับทาง Namco นะฮะตัวบอร์ดของ Arcade ที่จะทำประสิทธิภาพให้ไปพอฟัดพอเหวี่ยงกับของ Sega ได้เนี่ยเขาก็ต้องใช้บอร์ดรุ่นที่มีชื่อว่า Namco System 22 ซึ่งมันก็มีราคาแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงมากทำให้ถ้าเกิดไปท้าชนกันในแง่ประสิทธิภาพของตัว Arcade รวมถึงเรื่องกำไรขาดทุนแล้วเนี่ย Namco ก็คงจะไปสู้กับ Sega ไม่ได้แน่ๆ Namco นะฮะเขาก็เลยตัดสินใจย้อนกลับไปใช้บอร์ดของ Arcade รุ่นเก่าที่มีชื่อว่า System 11 ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มที่เคยร่วมพัฒนากับบริษัท Sony บอร์ดที่เข้ากันได้ดีกับเครื่อง PlayStation 1 แล้วก็เอาเกม Tekken ภาคแรกนี่แหละ ไปลงบน Arcade บอร์ด System 11 ซึ่งมันก็ช่วยลดต้นทุนได้เยอะมากก็จริงอยู่นะ แต่ในแง่ performance กราฟิกอะไรพวกนี้ก็ไปสู้ของ Sega ไม่ได้เลย มันก็เลยทำให้ Tekken ภาคแรกนะครับ เปิดตัวโดยมีคอนเซปต์ว่าให้ Virtua Fighter 2 เกม Fighting 3 มิติอันดับหนึ่งเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าของ game center ไป ส่วน Tekken ผมเนี่ยขอหลบอยู่ด้านในของ game center เป็นเกม3มิติต่อสู้ที่ราคาไม่แพงแทนละกัน ถ้าแบบบ้านเราก็คือ Virtua เนี่ยนะก็หยอด 20-30 บาทไป ส่วน Tekken เนี่ยก็ 10 บาทแทน feel นั้น ก็คือเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้แข่งขันกับ Virtua Fighter ตั้งแต่แรกเลยนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ใช่จะไม่มีใครพูดถึง Tekken ที่ร้าน arcade เลยนะฮะ เพราะในส่วนการบังคับของ Tekken นะครับจะมีการจัดการเรียงปุ่มก็คือมีคันโยกอันนึงบังคับตัวละคร แล้วก็มีปุ่มต่อย 2 ปุ่มเตะ 2 ปุ่ม คล้ายๆปุ่มบนจอย PS1 แล้วเราเนี่ยก็สามารถใช้ท่า combo อะไรต่างๆ จากการกดปุ่มเหล่านี้ได้ทั้งหมด และสิ่งที่เด็ดสำหรับ Tekken เลยก็คือการป้องกันเนี่ยคุณก็แค่ขยับตัวไปด้านหลัง ก็สามารถป้องกันได้แล้วเหมือนพวกเกมต่อสู้ 2 มิติ คือในขณะที่เกมชั้นนำอย่าง Virtua Fighter นะฮะ จะมีวิธีการบังคับที่แตกต่างกัน เพราะเขาจะแบ่งปุ่มป้องกันแยกไปอีกหนึ่งปุ่มเลย ก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ที่คุ้นเคยกับเกม Fighting 2 มิติเนี่ย จะมาคุ้นกับไอ้ปุ่มป้องกันแบบแยกเนี่ยยากหน่อย แล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรถึงจะเล่นเกม Virtua Fighter ได้อย่างถนัดแต่สำหรับ Tekken เนี่ยใช้การป้องกันแบบแค่ขยับตัวไปด้านหลังแบบเกม 2 มิติ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเล่นได้เลยไม่ต้องฝึกเยอะ อีกทั้ง Tekken เองเนี่ยก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างพวกการทำ combo กลางอากาศ combo 10 ฮิตต่อเนื่องกันโดยกดปุ่มเรียงลำดับให้ถูกต้อง ซึ่งไอของแบบนี้เกมอื่นยังไม่มีในตอนนั้น มันก็เลยเริ่มทำให้มีนักเล่นเกมเนี่ยพูดถึงเกม Tekken กันมากขึ้น แล้วก็แอบได้รับความนิยมกันแบบลับๆในร้าน arcade ที่นี่นะครับหลังจาก Tekken เปิดตัว arcade ไปได้สัก 2-3 เดือนเนี่ยเขาก็เปิดตัวเกม Tekken เวอร์ชันคอนโซลก็คือ PS1 เนี่ยเครื่องเกมที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนั้น โดยเพิ่มพวกตัวละครที่เล่นไม่ได้ในเวอร์ชัน arcade อย่างเฮฮาจิเดวิลคาซึยะและก็อีกหลายๆตัวให้มาสามารถเล่นได้ ก็เลยทำให้เกมนี้มีตัวละครทั้งหมด 18 ตัว แล้วก็มีลูกเล่น feature หลายๆ อย่างเพิ่มเข้ามาที่เวอร์ชัน arcade ไม่มี อย่างเช่นตอนเปิดเกมมาเนี่ยเขาก็จะให้เราเล่นเกมยานยิงกาลาการระหว่างโหลดได้ สร้างความรู้สึกแปลกใจให้คนเล่นในตอนนั้น แถมถ้าเกิดเคลียร์ไอยานยิงนี่ได้เนี่ยจะปลดล็อกตัวละครมาเล่นได้ด้วยนะ อีกทั้งเกมยังมีการใช้ CG มาทำเป็น ending movie ของแต่ละตัวละคร เพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับคนเล่น ตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก แบบอยู่ดีๆเราก็เห็นตัวเอกอย่างคาซึยะเนี่ยนะเขาก็จับพ่อตัวเองทำอะไรสักอย่างพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนเหลือง แล้วก็หันมายิ้มให้กล้องทำเอาคนงงเลยว่าเฮ้ยทำไมตัวเอกเกมเป็นงี้วะเนี่ยไม่ได้เป็นแนวฮีโร่ฝ่ายคุณธรรมเหรอพูดอีกอย่างก็คือ Tekken เนี่ยมันก็เป็นเกมที่มีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวชัดประมาณนึงมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนั่นแหละนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนี่ก็เป็นเกม fighting 3มิติเกมแรกของบริษัท Namco ซึ่งณตอนนั้นน่ะพวกเขาแทบจะไม่มีโน้ตฮาวในการทำเกมต่อสู้เลย ก็เลยทำให้ balance ของเกมเนี่ยแย่มาก เช่นใน combo ต่อเนื่อง 10 ครั้งเนี่ยก็ damage สูงมากจนโดนชุดเดียวก็ตายได้เลย แถมแต่ละตัวละครเนี่ยก็แบ่งความเก่งชัดเจน ตัวเก่งก็เก่งเลย ตัวอ่อนก็อ่อนเลยทำให้สุดท้ายคนก็เล่นกันแค่ไม่กี่ตัว เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดให้พูดสรุปก็คือเกม Tekken ภาคแรกเนี่ยก็คือโอเคว่ามันก็เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่คนทำเนี่ยก็ไม่ค่อยมีโน้ตฮาวในการทำเกมต่อสู้ ในแง่ performance เนี่ยก็ด้อยกว่า Virtua Fighter 2 เยอะ แถมหลีกเลี่ยงไม่คิดจะไปต่อกรกับ Virtua Fighter โดยตรงอีก พูดอีกอย่างก็คือ Tekken ภาคแรกเนี่ยเป็นเกมที่มีความทะเยอทะยานต่ำนั่นแหละนะฮะก็แง่ละนะก็มันเป็นเกมที่ทำมากินส่วนแบ่งการตลาดโดยไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดพูดถึงในแง่ผลลัพธ์นะครับ Virtua Fighter ภาค 2 เนี่ยก็ขายได้ทั่วโลก 2.5 ล้านชุด แต่สำหรับ Tekken เนี่ยทำยอดขายได้ในญี่ปุ่นไปได้ประมาณ 900,000 ชุด ที่ก็อาจจะไม่ได้ถือว่าดังแบบพลุแตกมากนักนะ แต่กลายเป็นว่ายอดขายทั่วโลกของเกม Tekken นะครับขายไปได้ 3 ล้านกว่าชุด ซึ่งยอดขายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ยุโรป มันก็เลยทำให้ไอเกม Tekken ที่ก็ไม่ได้มีใครคิดหรอกว่ามันจะขายได้เนี่ย แต่พอผลลัพธ์มันออกมาดีเกินคาดอ่ะเขาก็เลยทำภาค 2 ต่อเลย และหลังจากภาคแรกขายไปได้ประมาณ 8 เดือนในปี 1995 เดือน 8 Tekken ภาค 2 ก็เปิดตัวบนตู้ arcade ซึ่งพอเปิดตัวมาปุ๊บก็เจอ bug ร้ายแรงทำให้ผ่านไป 2 เดือนน่ะเขาก็รีบออกเวอร์ชันใหม่ที่มีชื่อว่า Tekken 2 เวอร์ชัน B ออกมาเพื่อมา patch เกมตัวแรก แล้วหลังจากนั้นอีกครึ่งปีเนี่ยเวอร์ชันคอนโซลก็ออกตามมา ซึ่งในภาพรวมของ Tekken 2 เนี่ยนะครับถึงจะผ่านจากภาคแรกมาไม่นานน่ะแต่ก็ถือว่าพัฒนากว่าเดิมแบบชัดเจนเลยนะไม่ว่าจะเป็นโมเดลตัวละครที่ดูดีขึ้นกว่าภาคแรกการเคลื่อนไหว motion ก็ดูราบรื่นขึ้นชัดเจนก็เลยทำให้เล่นได้สนุกมากขึ้นรวมถึงในแง่ภาพรวมของ visual เนี่ยก็ดูสวยขึ้นด้วยตอนเริ่มต้นจะมีตัวละครอยู่แค่ 10 ตัวแต่ถ้าเกิดคุณปลดล็อกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้มีตัวละครทั้งหมด 25 ตัวซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะเพราะสมัยนั้นเกม fighting 3มิติส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครก็จะอยู่ราวๆที่ 10 กว่าตัวเนี่ยแหละในแง่ gameplay นะฮะก็เพิ่มพวกแบบลุกเร็วแล้วคุณก็เตะต่ำสวนได้ตอนล้มไปเนี่ยก็ recovery แบบกลิ้งถอยหลังลุกได้วิ่งเอาไหล่ชนศัตรูให้ลงไปนอนกับพื้นหรือจะวิ่งกระแทกเฉยๆก็ได้ไปจนถึงวิ่งเหยียบศัตรู เรียกว่าเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้เพิ่ม dynamic ของเกม แล้วก็ทำให้คนเล่นเนี่ยสามารถวางแผนในการต่อสู้ได้มากขึ้น ในแง่เนื้อเรื่องเนี่ยก็ถือว่าแปลกประหลาดมากในยุคนั้น ที่คาซึยะตัวเอกในภาคแรกขึ้นครองราชย์มาเป็น last boss ของเกมแทน ส่วนไอเฮฮาจิที่คิดว่าตายไปในภาคที่แล้วเนี่ยก็กลับมาล้างแค้นลูกตัวเองในภาคนี้ แล้วก็กลายเป็นตัวเอกของภาค 2 นี่แทน คือภาคแรกว่ามึนแล้วนะ มาภาคนี้นี่อีหยังวะไปเลย คือทำเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ว่าตัวเอกของเกมต่อสู้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่รักความยุติธรรมอันแข็งแกร่งได้ถูกทำลายลง มาเป็นตาลุงหัวตั้งเนี่ยแก้แค้นดุเดือดกับลูกตัวเองนี่แทน แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเอกนะฮะ พวกตัวละครอื่นๆเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะตัว แล้วก็ให้กลิ่นแปลกประหลาดเยอะมาก คือมีทั้งคนที่หน้าเหมือนบรูซลี แอนดรอยไปจนถึงหมี เรียกว่าเป็นรสชาติเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Tekken ที่ดึงดูดคนมาเล่นได้จำนวนมาก คือแน่นอนนะฮะว่าคุณภาพโดยรวม performance อะไรเงี้ย มันก็ยังสู้ Virtua Fighter 2 ไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่โดดเด่นสำหรับ Tekken นะฮะก็คือพวก Movie CG ที่สวยงาม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเกมอ่ะมันมีองค์ประกอบจำนวนมากที่สามารถเล่นคนเดียวก็สนุกได้ เอาจริงๆนะมันเหมือนเป็นเกมที่ทำมาเพื่อลงคอนโซลเล่นที่บ้านมากกว่า arcade เลยด้วยซ้ำ มันก็เลยทำให้ต่อให้ไม่ใช่คนที่ไปเล่นเกมที่ร้านเกมเนี่ยก็สามารถสนุกกับเกมนี้ที่บ้านได้ทำให้ฐานแฟนคลับจากภาคแรกเนี่ยไม่ได้ลดลง แล้วก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น นอกจากนี้โหมดฝึกซ้อมก็ยังมีองค์ประกอบครอบคลุมด้วยนะฮะ มันก็เลยทำให้เกมเนี่ยสามารถตอบสนองแล้วก็ดึงดูดนักเล่นทั้ง 2 กลุ่มได้ ก็คือกลุ่มที่ชอบเล่นเกมต่อสู้เป็นหลัก แล้วก็กลุ่ม casual คนทั่วไปที่ชอบเล่นเกมที่บ้านได้ ก็คือเขาสามารถสร้าง flow ที่สามารถทำให้คนเล่นที่บ้านเพื่อฝึกซ้อม แล้วก็ไปโชว์โหดที่ร้านเกมตู้ได้ด้วย ส่วนคนที่ชอบเล่นที่บ้านก็เล่นที่บ้านไป แถมเกมนี้เวอร์ชัน arcade นะฮะก็มีอะไรพิเศษด้วยนะ ก็คือเกม Tekken ภาค 2 เนี่ยนะครับเป็นเกมแรกในประวัติศาสตร์ของเครื่องเกมตู้ arcade ที่เอาระบบที่เรียกว่า Time Release มาใช้ ก็คือเป็นระบบที่ตัวบอร์ดของตู้ arcade เนี่ยจะจดจำเวลาของเกมที่ถูกเล่น ยิ่งถูกเล่นนานเท่าไหร่ตัวละครก็จะยิ่งถูกปลดล็อกออกมามากขึ้น มันก็เลยสร้างไวรัลเล็กๆให้กับแฟนร้านเกมได้เลยว่าเฮ้ยทำไมตู้นี้มีตัวละครมากกว่าตู้นี้วะและด้วยความโด่งดังของ Tekken ที่มีเยอะขึ้นมากนะฮะ มันก็เลยทำให้ภาค 2 เนี่ย ขายได้ในญี่ปุ่น 1.37 ล้านชุด เป็นเกมของเครื่อง Play 1 เกมแรกที่ขายได้ล้านชุดในญี่ปุ่น แล้วก็ขายได้ทั่วโลกที่ 5.74 ล้านชุด เรียกว่าถล่มทลายเลยดีกว่า ขนาดเอาชนะ Street Fighter Zero ที่ออกในปีเดียวกันได้อะมันก็เลยทำให้เกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยบริษัท Namco เนี่ยนะจะมาเป็นคู่ต่อสู้โดยตรงในเกมต่อสู้3มิติกับบริษัท Sega ที่ทำ Virtua Fighter แน่ๆเลยว่ะเหมือน Capcom กับ SNK ที่เป็นคู่ต่อสู้โดยตรงในเกมต่อสู้2มิตินั่นไงหลังจากนั้นในเดือนมีนาคมปี 1997 นะครับ Namco เนี่ยก็เปิดตัว Tekken ภาค 3 ลงบนเครื่องเกมตู้ โดยสำหรับภาคเนี้ยจะแตกต่างกับภาค 1 กับภาค 2 อย่างสิ้นเชิงเลย เพราะด้วยความดังของภาค 2 เนี่ยมันก็เลยทำให้ภาค 3 อ่ะเริ่มมีคนจำนวนมากอ่ะตั้งตารอคอย แล้วก็เริ่มคาดหวังเกมกันสูงมากขึ้น คือมันจะเป็น feel แบบว่าพอมีคนบอกว่าเฮ้ย Tekken จะออกภาคใหม่แล้วนะ ก็จะมีคนจำนวนมากตื่นเต้นกันแล้วนะ แม้แต่แฟนคลับเกม Virtua Fighter ที่ก็ยังมีเยอะอยู่แหละ แต่พวกเขาอ่ะก็เริ่มหันมาสนใจ Tekken กันมากขึ้น โดยเฉพาะเวอร์ชันของเครื่องคอนโซลที่ก็ลงหลังจากเครื่อง arcade ได้ 1 ปี โดยในภาค 3 เนี่ยนะครับก็มีการปรับปรุงกราฟิกให้ดูดีขึ้นมาก และที่พัฒนาแบบเห็นชัดที่สุดเลยก็คือ Character Visual ที่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้แย่หรอก แต่มันก็ยังดูเป็น polygon ยิ้มได้อยู่ แต่มาภาค 3 เนี่ยเขาก็แทบจะ reform ให้ดูเหมือนมนุษย์มากขึ้นแบบชัดเจน ระบบ gameplay เนี่ยก็เพิ่มการเดิน step ออกข้าง โดยการกดขึ้นลงเบาๆ เพิ่มความลึกเหมือนเกม fighting 3มิติเกมอื่นๆเข้ามา การเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยก็ไปใช้ motion capture จากนักศิลปะการต่อสู้จริงๆ ก็เลยทำให้การเคลื่อนไหวราบรื่นแล้วก็สมจริงมากขึ้น ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็เพื่อป้องกันความซ้ำซากจำเจ เขาก็เลยให้ setting ของภาค 3 เนี่ยผ่านมาจากภาค 2 19 ปี ก็เลยทำให้พวกตัวละครเนี่ยก็เป็น generation ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความสดใหม่เข้ามา คือแง่แล้วว่ามันก็มีแฟนเกมจากภาคเก่าๆบ่นเหมือนกันนะฮะว่าจะทำสคริปต์เนื้อเรื่องมาเป็นรุ่นใหม่ทำไมวะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครใหม่ๆไม่ได้รับความนิยมนะฮะ เอาจริงๆการเพิ่มตัวละครพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มความลึกให้กับเส้นเรื่องของเกม Tekken ได้นะ ก็ทำให้มีคนชื่นชมกันมากเหมือนกันในจุดนี้ ยิ่งเพิ่มพวกตัวละครที่ไม่ใช่แค่มนุษย์ ตัวละครบางตัวที่เป็นตัวเดียวกัน แต่พอเป็นจอย 2 ก็ออกมาเป็นอีกตัว ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกม Tekken ในขณะเดียวกันนะพวกตัวละครเก่าๆบางตัวก็กลับมา แถมยังมีท่าเดิมๆผสมกับท่าใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ก็ช่วยเพิ่มความผูกพันระหว่างคนเล่นกับตัวละครได้มากขึ้น ในด้าน CG อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้สวยงามคุณภาพสูงเหมือนเดิมนะฮะ เอาจริงๆไอ้พวก CG เหล่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้คนซื้อเกม Tekken มาเล่นเลยด้วยซ้ำนะ เพราะมันทั้งภาพสวยตลกเฮฮา แถมยังช่วยเพิ่ม depth ให้กับตัวละครได้ดี มีหลายตัวละครเลยนะที่เราอยากจะรู้ว่าฉากจบของมันเป็นยังไง ซึ่ง CG คุณภาพสูงเหล่านี้มันก็ช่วยขับเคลื่อนให้ยุคสมัยของเครื่องเกม PlayStation 1 เนี่ยให้เดินไปข้างหน้าได้ด้วย นอกจากในที่เด็ดที่สุดเลยก็คือเวอร์ชันคอนโซลนะฮะ ได้มีการเพิ่มโหมดที่มีชื่อว่า Tekken Force เข้ามา ซึ่งก็เป็นโหมดที่ให้เราเล่นเกม Tekken แนวแอคชั่นแบบเดินด้านข้าง รวมถึงโหมด Tekken Ball ที่ก็ให้เราเล่นเกม Tekken ต่อสู้ผสมวอลเลย์บอลชายหาดได้ คือมันแทบจะเป็นเสน่ห์ของเกม Tekken อย่างหนึ่งเลยนะฮะ ที่เวอร์ชันคอนโซลเนี่ยมักจะมีอะไรเด็ดๆที่เวอร์ชัน arcade ไม่มี มันก็เลยทำให้ยอดขายของภาคนี้ถล่มทลายเลยนะฮะ ขายได้ในญี่ปุ่นที่ 1.77 ล้านชุด แล้วก็ทั่วโลกอยู่ที่ 8.3 ล้านชุดเจ็ดเผ็ดซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะ เพราะคุณฮาราดะโปรดิวเซอร์ของเกม Tekken เนี่ยเขาก็เคยออกมาบอกนะว่าตลาด 95%ของเกม Tekken เนี่ยอยู่ที่เวอร์ชันคอนโซลที่ขายในต่างประเทศ ที่นี่นะครับในช่วงเวลาที่ Tekken ภาค 3 วางขายเนี่ยเกมต่อสู้แบบ 2 มิติก็ยัง dominate ตลาดอยู่ รวมถึงอุตสาหกรรมเครื่องเกมตู้ก็ยังเฟื่องฟูอยู่ และเกม Tekken เองก็ไปได้สวยด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละ ที่ทั้งระบบปฏิบัติการ Windows ก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้น การพัฒนาของเครื่องเกมคอนโซลตามบ้านก็สูงขึ้นคอนเทนต์แนว on demand ก็มีมากขึ้น ก็เลยทำให้คนเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่บ้านมากขึ้น มันก็เลยค่อยๆ เริ่มเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของผู้คนทั่วโลกมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศฝั่งยุโรป ก็เลยเริ่มทำให้เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะว่าการหารายได้แบบให้คนไปเล่นเกมหยอดเหรียญตามร้านเกม เพื่อกินตังระยะสั้น จะค่อยๆ กลายเป็นโมเดลธุรกิจที่ล้าสมัย และยุคสมัยของเครื่องเกมคอนโซลตามบ้านเนี่ยจะมาถึง และในอนาคตหลังจากเนี้ยเนื้อหาแนวออนไลน์แนว on demand เนี่ยก็จะกลายเป็นกระแสหลักในอีกไม่ช้าแน่ๆ ซึ่งก็โชคดีนะที่เกม Tekken เนี่ยประสบความสำเร็จในต่างประเทศมาก มันก็เลยทำให้พวกทีมงานนะฮะเขาเริ่มเห็นไอ้ภาพที่ธุรกิจร้านเกมกำลังจะล่มสลายเนี่ยชัดก่อนใครเพื่อนทำให้พวกทีมงานเนี่ยค่อยๆคิดแล้วว่าจะทำยังไงให้เกมต่อสู้ของเขาอ่ะยังอยู่ได้ในยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะมาถึง แล้วพอเข้าสู่ปี 2000 นะครับไอสิ่งที่คาดการเอาไว้มันก็มาถึงจริงๆ คือด้วยวิวัฒนาการที่เห็นมาตั้งแต่ยุค 90 ปลายๆก็คือพวกเครื่องเกมคอนโซลทำให้จำนวนเกมต่อสู้ที่ลง arcade เนี่ยลดลงเยอะมาก คือถ้าเกิดเทียบกับช่วงกลางๆปี 90 เนี่ยนะฮะ ปีหนึ่งเนี่ยจะมีเกมต่อสู้ออกมาสัก 10 10-15 เกม แต่พอมาถึงตอนปี 2000 เนี่ยปีหนึ่งมีไม่ถึง 5-6 เกมเลยด้วยซ้ำหายไปเกินครึ่งอ่ะเรียกว่าเป็นยุคน้ำแข็งของเกมต่อสู้เลยก็ว่าได้ ขณะที่ผู้บุกเบิกเกมต่อสู้อย่าง Capcom อ่ะก็ยังเอาตัวแทบไม่รอดกับ Street Fighter ภาค 3 อย่างที่คนหล่อๆพูดไปในคลิปนี้นั่นแหละแต่สำหรับ Tekken นะครับทีมพัฒนาเกมเขาเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นในช่วงนี้มากกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำพวกเขายังรักษาจิตวิญญาณของการไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นในการสร้างเกมให้ดีขึ้นต่อไปมันก็เลยทำให้เกม Tekken เนี่ยยังรักษาความนิยมของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องก็คือถึงเกมต่อสู้อื่นค่ายอื่นจะร่วงโรยลงยังไงเนี่ยนะแต่ Tekken ก็แทบไม่มีปัญหาอะไรเลยเขายังสามารถออกภาคใหม่ๆต่อเนื่องได้โดยที่ใช้เลขภาคกำกับไม่ต้องไปพยายามบิดชื่อบิดอะไรแล้วก็ยังขายได้ตลอดอย่างต่ำ2ล้านชุดต่อภาคสาเหตุหลักมันก็มาจากเขาทำเกมให้มันแข็งแกร่งกับคอนโซลตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะมันก็เลยส่งผลให้ตลอดช่วงเวลา10ปีนะครับก็คือตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปี 2010 ที่เป็นช่วงยุคน้ำแข็งของเกมต่อสู้เนี่ยแต่สำหรับเกม Tekken อาจจะถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองเลยด้วยซ้ำเพราะคู่แข่งไม่ใช่แค่แนว3มิตินะแต่2มิติก็แทบจะตายกันหมดไม่มีใครมาสู้ด้วยประมาณว่ามึงไปเล่นคนเดียวเหอะ Tekken นะฮะก็เลยถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังครองตลาดเกมต่อสู้ของญี่ปุ่นอยู่เกมเดียวโดยไอ้ช่วง10ปีที่ว่ามาเนี่ยก็มีเกม Tekken ออกมาหลายภาคเลยนะอย่างในช่วงระหว่างที่เกมกำลังจะไปภาค4นะครับเขาก็ออก Tekken ภาค spin-off มาภาคหนึ่งโดยเอา Tekken 3 มาเป็น base หลักเป็นภาคที่มีชื่อว่า Tekken Tag Tournament ลงบนเครื่อง arcade เมื่อปี 1999 เดือน 7 หลังจากนั้นเนี่ยก็มาลงคอนโซลในปี 2000 เดือน 3 ซึ่งก็เป็น 1 เดือนหลังจากเครื่อง PS2 เปิดตัวก็เลยทำให้ Tekken Tag เนี่ยเป็น Tekken เกมแรกที่ลง PS2 ทำให้กราฟิกมันดูดีกว่า arcade แบบเห็นชัดอยู่นะโดยภาค Tag เนี่ยนะครับก็เป็นผลงานที่พัฒนาใช้เวลาแป๊บเดียวเพื่อเอามาอุดรอยต่อก่อนไปภาค 4 มันก็เลยทำให้ภาค Tag เนี่ยเป็นเหมือนเกม All Star งานปาร์ตี้ที่เอาตัวละครเกือบทั้งหมดของซีรีส์ที่เคยโผล่มาโผล่ยำรวมกันในภาคนี้โดยแบบไม่สนใจเรื่องไทม์ไลน์อะไรเลยทั้งสิ้นคือทั้งจินจุนแม่ลูกเนี่ยก็โผล่มาในร่างที่อายุเกือบเท่ากันทำให้ภาคนี้มีตัวละครทั้งหมด39ตัวซึ่งที่ให้มาเยอะขนาดนี้นะฮะก็เพราะเขาต้องการจะนำเสนอระบบใหม่ที่มีชื่อว่าระบบ tag team ที่เราสามารถเลือกตัวละคร2ตัวที่เราชอบเนี่ยให้อยู่ทีมเดียวกันแล้วก็คอยเปลี่ยนตัวละครไปมาในหลายๆสถานการณ์เช่นตอนอยู่เฉยๆหรือตอนคู่ต่อสู้กำลังลอยเพื่อมาสู้แทนหรือทำ combo ต่อกันแถมยังใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนตัวแบบหลอดเลือดเราถ้าเกิดขึ้นสีแดงเนี่ยนะพอถูกเปลี่ยนตัวออกไปเนี่ยมันก็จะ heal HP ได้ก็เลยทำให้ key ที่จะนำไปสู่ชัยชนะเนี่ยในแต่ละแมตช์เนี่ยนะฮะก็คือการเลือกเปลี่ยนตัวละครในจังหวะดีๆก็คือมันก็เป็นเกม Tekken ที่ถึงจะมีระบบใหม่นำเสนออะไรใหม่ๆแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์และก็เสน่ห์ของ Tekken แบบดั้งเดิมไว้ได้อย่างครบครันก็เลยทำให้มีแฟนเกมจำนวนมากเนี่ยหลงใหล spin-off ตัวนี้มากที่ถึงจะไม่ใช่ภาคหลักอะแต่ก็ทำยอดขายไปได้ทั่วโลกที่ 2.39 ล้านชุดคือฟังดูไม่เยอะเท่าของเก่าหรอกแต่นี่คือตอน PS2 เปิดตัวมาได้แป๊บเดียวนะจนมาในปี 2001 เดือน 8 นะครับ เกมลำดับที่ 5 ของซีรีส์ก็วางขายจนได้ก็คือ Tekken ภาค 4 แล้วก็ port ลงมาใน PS2 ในปีถัดมาด้วย ซึ่งด้วยความสำเร็จของ Tekken Tag เนี่ย มันก็เลยทำให้ Tekken ภาค 4 นะครับ ความคาดหวังของแฟนๆเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าก็คือคาดหวังแหละ แต่แบบยังไงก็ได้มากขึ้นน่ะ เพราะขนาดไม่ใช่ภาคหลักก็ยังสนุกเลย เพราะงั้นภาคใหม่มาเนี่ยก็สนุกแน่นอน ต่อให้ไม่ใช่ภาคหลักก็ไม่เป็นไร แต่หารู้ไหมว่าภาค 4 นี่แหละเป็นภาคที่โดนด่าเยอะที่สุดในซีรีส์เลย โดยภาคนี้นะครับก็ได้มีการปรับระบบกราฟิกขึ้นมาจาก Tekken Tag ระดับหนึ่งแต่ gameplay เนี่ยเขาปฏิรูปครั้งใหญ่เลย โดยที่ภาคเนี้ย stage ต่อสู้นะครับมันจะไม่ได้เป็นอนันต์ไร้ขีดจำกัดแบบภาคเก่าๆแล้ว แต่จะมีกำแพงสิ่งกีดขวางต่างๆเข้ามาทำให้ตัวเราชนสิ่งกีดขวางเหล่านั้นได้ ไปจนถึงเพิ่มพื้นที่แตกต่างระดับความสูงเข้ามาด้วย แถมยังสามารถจับศัตรูเปลี่ยนตำแหน่งได้ มีการปรับอะไรหลายอย่างทำให้วิธีการเล่นเปลี่ยนไป ก็คือแต่เดิมนะฮะเกม Tekken เนี่ยรูปแบบการเล่นก็คือคุณต้องอ่านจังหวะของศัตรูแล้วก็ back step ถอยหลังหรือหลบข้างๆ เพื่อหลบการโจมตีแล้วก็สวน combo เป็นชุด แต่ว่าภาคเนี้ยมีการ nerf combo ทำให้พลังโจมตีลดลงทำให้รูปแบบการเล่นที่แบบหลบ back step แล้วก็สวนด้วย combo ชุดใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์อีกต่อไป แล้วก็ไปให้ความสำคัญกับการอ่าน mind game ของคู่ต่อสู้มากขึ้น ใครออกหมัดได้ไวกว่ากันมากขึ้น อีกทั้งการบังคับเนี่ยก็มีเปลี่ยนด้วยนะ คือตอนภาค3เนี่ยคุณกดขึ้นเบาๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเดินขึ้น แต่ถ้าเกิดกดค้างเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นการกระโดด กดลงเบาๆก็จะ step ลง กดค้างก็จะเป็นก้ม แต่มาภาคเนี้ยคุณกดลงยังไงเนี่ยมันก็เป็น step ลงอย่างเดียว ต้องกดลงควบคู่กับถอยหลังไว้ด้วยถึงจะเป็นการก้ม ก็ทำเอาคนต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควร คือระบบที่ว่ามาเนี่ยมันก็มีหลายอันที่เป็นรากฐานของซีรีส์ Tekken ที่ยังดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้แหละนะ แต่ด้วยความที่เขาอยู่ๆก็เพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ภาคนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆ แถมองค์ประกอบอื่นๆก็โดนด่าด้วยนะ เช่น ภาคนี้ตัวละครก็ลดลงจากภาค Tag ครึ่งหนึ่งเหลือ 19 ตัว แถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความซีเรียสมากขึ้นทำให้ element ความ comedy ลดลงไป และยิ่งคนก็เพิ่งเล่นภาค Tag มาที่อันนั้นน่ะทั้งตัวละครเยอะความฮาก็มีเยอะมาก ก็ยิ่งทำให้คนเปรียบเทียบภาค 4 กับภาค Tag มากขึ้น คือข้อดีของภาคนี้มันก็มีแหละ อย่างตัวละครที่หลายๆคนชอบเช่นคาซึยะเนี่ยที่ภาค 3 ไม่โผล่มาก็คืนชีพมาในภาค 4 นี่ แถม last boss อย่างฮิฮาจิที่แต่งตัวอะไรของมึงวะเนี่ยนะก็ทำให้คนจดจำได้เยอะ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ gameplay นั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้แฟนเกมเยอะมากๆที่โวยวายว่าภาคนี้แย่ แล้วก็บอกว่าดูมีความเป็น Tekken น้อยลงมาก จนคนคิดว่ามันไปเอาต้นแบบออกแบบด่านมาจากเกม Dead or Alive ภาค 2 ที่ดังตอนปี 1999 ป่ะวะก็เลยส่งผลให้ภาค 4 เนี่ยนะครับ ยอดขายในประเทศอยู่ที่ 350,000 ชุด แล้วก็ทั่วโลกอยู่ที่ราวๆ 2 ล้านชุด ต่ำกว่าภาค Tag Tournament แต่คือถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Virtua Fighter ที่เพิ่งออกภาค 4 ในเวลาใกล้ๆกันเนี่ย ที่นั้นก็ขายได้ทั่วโลก 1.5 ล้านชุด ก็ทำให้ Tekken 4 เนี่ยก็ถือว่าพอโอเคแหละนะแต่ด้วยเสียงวิจารณ์ที่มากโขของภาคนี้นะครับ ก็ทำให้คุณฮาราดะเนี่ยแกให้สัมภาษณ์หลายครั้งเลยนะว่าภาค 4 เนี่ยถือว่าเป็นความล้มเหลวของทีมงานเลย พวกเขาก็เลยรวบรวมความคิดเห็นและก็ request ต่างๆของผู้เล่นให้มากที่สุด เพื่อจะเอาไปปรับปรุงในภาคต่อไปเอาจริงๆถ้าเกิดพูดในอีกมุมหนึ่งมันก็ได้เหมือนกันนะว่า ถ้าไม่มีภาค 4 ก็คงไม่มีภาค 5 เหมือนกัน เพราะเหมือนพวกเขาอยากจะสร้างเกมที่สนุกโดยมีภาค 4 เป็น base หลักนี่แหละ ก็เลยพยายามจะหาทางปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นในอนาคตเอาทีนี้หลังจากภาค 4 เปิดตัวได้ 3 ปีนะครับ ในปี 2004 เดือน 11 เขาก็เปิดตัว Tekken ภาค 5 ซึ่งเป็นภาคที่เราพอเดาออกเลยว่าเขาพยายามจะปรับปรุงคำวิจารณ์จากภาค 4 ก็ทำให้คนรอลุ้นเยอะเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง โดยภาค 5 เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 เวอร์ชันนะครับ เป็น Tekken 5.0 ตอนเริ่มก่อน แล้วก็ออกตัว 5.1 เป็นตัวปรับ balance แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Tekken 5 Dark Resurrection โดยออกเรียงตั้งแต่ PS2 PS3 ไปยัน PSP ซึ่งภาค 5 เนี่ยก็มีการปรับปรุงอย่างที่เขาเคยพูดไว้จริงๆนะ เช่นภาคที่แล้วคนบ่นตัวละครน้อย มาภาคเนี้ยถ้ารวมทุกเวอร์ชันก็มีตัวละครทั้งหมด 36 ตัว เกือบจะเท่ากับ Tekken Tag ภาคที่มากที่สุดอะในส่วนเนื้อเรื่องโดยรวมก็ยังซีเรียสแหละ แต่องค์ประกอบความตลก comedy parody อะไรเนี่ยที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเกมซีรีส์นี้นะฮะก็กลับมาเพื่อช่วยทำให้แต่ละตัวละครเนี่ยมีจุดเด่นสีสันมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่โดนด่าในภาค 4 เยอะอย่างพวกด่านมีสิ่งกีดขวาง หรือบางทีที่ position change กับศัตรูแล้วก็ไปติดฉากอะไรพวกนี้ก็เอาออก คือความแคบของด่านที่เหมือนล็อกอยู่ในห้องก็ยังมีเหมือนภาค 4 แหละ แต่ก็มีด่านที่ไร้กำแพงกลับมาด้วย ระบบ gameplay ก็ยังคล้ายๆภาค 4 แต่การบังคับที่จะก้มก็ต้องกดลงแล้วก็หลังพร้อมกันเนี่ยก็เอาออกกลับไปเหมือนภาค 3 แทน ลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในภาคนี้อย่างการแต่งตัว customize ตัวละครนะบอกเลยว่าโคตรดี ผมแม่งโคตรชอบเลย เสียอย่างเดียวที่เงินที่ได้ในแต่ละด่านเนี่ยมันได้น้อยเกินไปนะ แล้วของบางอย่างเนี่ยก็โคตรแพงทำให้ต้องเล่นเยอะมากถึงจะได้ของแจ่มๆที่เราต้องการได้ แถมพวกโหมดโบนัสโหมดเล่นคนเดียวเนี่ยก็มีมาให้สนุกได้อย่างครบครันเวอร์ชัน Play 2เนี่ยเปิดมาก็มีมินิเกมยานยิงให้เล่นด้วย ก็คือเขารับฟังคนที่ด่าจากภาคก่อนแล้วก็มาปรับปรุงเยอะมาก โดยที่ก็ยังพยายามยืนหยัด base ของภาค 4 เอาไว้ในบางจุด ด้วยเหตุนี้นะครับก็เลยทำให้ภาค 5 เนี่ยเป็นภาคที่สนุกมาก คนชมกันโคตรเยอะ มียอดขายรวมทุกเวอร์ชันทั่วโลกอยู่ที่ 8.2 ล้านชุด มันก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับ Tekken เนี่ยเขากล้าที่จะเปิดหน้าท้าชนสู้กับ Virtua Fighter คู่แข่งตลอดกาลของเขาแล้ว ก็คือตามร้านเกมตู้ Tekken จะไปอยู่หน้าร้านแบบเดียวกับ Virtua Fighter ไม่ต้องไปหลบๆแบบในอดีตแล้ว แถมภาคนี้ตัว Arcade เนี่ยเขาก็มีเพิ่มลูกเล่นอย่างไอสิ่งที่เรียกว่า Tekken Net ID Card เพิ่มเข้ามา ที่เวลาที่เราไปเล่นเกมนี้ที่ตู้ Arcade นะครับไอการ์ดเนี่ยมันจะช่วยบันทึก record อะไรต่างๆมันจนถึง customize ตัวละครเราเช่นเสื้อผ้าฉายาได้ด้วย ก็ยิ่งทำให้เล่นเกมนี้ที่ตู้ Arcade มีความหมายยิ่งขึ้นไปอีกทำให้ในที่สุดนะครับ Tekken เนี่ยก็สามารถทำรายได้จากร้านเกมตู้หยอดเหรียญได้เยอะมากอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อน เอาชนะ Virtua Fighter คู่แข่งตลอดกาลที่ตอนนั้นออกภาค 4 ได้แล้ว ก็คือ 10 ปีนับจากภาคแรกออกขาย ที่ตอนนั้นทำตัวทะเยอทะยานต่ำแต่ตอนนี้ความนิยมของ Tekken เอาชนะผู้บุกเบิก Virtua Fighter ไปได้แล้วนั่นเองรู้สึกว่าภาค 5 เนี่ยตัวเวอร์ชัน PS3 ก็จะเป็นครั้งแรกด้วยนะ ที่ Tekken เล่นออนไลน์ได้ แต่รู้สึกว่าต้องไปลงทะเบียนเสียเงินเดือนละ 300 เยนอะไรประมาณนี้นะมั้งถึงจะเล่นได้ ทีนี้มาตอนปี 2005 เดือน 9 นะครับ บริษัท Namco เนี่ยก็ไปควบรวมกับ Bandai เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Bandai Namco และมาในปี 2007 เดือน 11 ในฐานะบริษัทใหม่เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัว Tekken ภาค 6 ลงที่ตู้ arcade ในปีต่อมาก็คือ 2008 เดือน 12 เขาก็ออกเวอร์ชันอัปเดตเป็น Bloodline Rebellion แล้วก็อีก 1 ปีก็คือ 2009 เดือน 10 ถึงค่อยเอาเกม Tekken 6 เนี่ยมาลงคอนโซล แล้วก็มีเวอร์ชัน PSP ด้วย โดยภาคนี้นะฮะตัวละครก็มีมากกว่า 40 ตัวไปแล้ว โดยรวมทุกตัวในเวอร์ชันสุดท้ายเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 43 ตัว แถมไอ้ฟีเจอร์ Time Release ที่เครื่องเกมตู้ที่ยิ่งเล่นนานเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งปลดล็อกตัวละครเอกลักษณ์โดดเด่นของเกมนี้นะฮะก็เอาออกไปแล้วด้วยในภาคนี้ แต่แล้วตัวละครเนี่ยก็มีความ unique ชัดเจน แถมมี balance ที่ดีด้วยนะ ทั้งที่ตัวละครเยอะ รู้สึกจะถูกยกย่องเลยนะว่าไอ้ Tekken 6 ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นภาคที่มี balance ที่ดีที่สุดของซีรีส์ระบบการต่อสู้ก็ยังอิงจากภาคที่แล้ว แต่เพิ่มระบบสถานะ rage ที่พอเลือดเราใกล้หมดเนี่ยตัวเราก็จะโกรธแล้วก็โจมตีแรงขึ้นทำให้สามารถพลิกสถานการณ์จากจะแพ้มาเป็นชนะได้ แล้วก็เพิ่มระบบ bounce เข้ามานะฮะก็คือเวลาเราอัดศัตรูลงพื้นเนี่ยขามันก็จะยกลอยเด้งขึ้นมา ซึ่งจังหวะนี้เราก็สามารถทำ combo ต่อใส่ได้ ก็เลยทำให้คนเล่นต้องคิดมากขึ้นว่าจะทำ combo ต่อเนื่องยังไง จากไอ้ระบบ bounce นี่ดีใช้ใน timing ไหนดีนะก็คือมีเรื่องที่คนเล่นต้องให้ความสำคัญมากขึ้นคือแน่นอนแหละว่าไอ้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เล่นแล้วรู้สึกท้าทายมากยิ่งขึ้นแหละแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ gap ระหว่างคนเล่นหน้าใหม่กับผู้เล่นประสบการณ์เนี่ยยิ่งห่างมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากจนเริ่มมีผู้เล่นหน้าใหม่ออกมาบ่นพอสมควรเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเล่นยากขึ้นจังวะคือภาพรวม Tekken 6 เนี่ยก็เป็นเกมที่อัปเกรดจากภาค 5 ได้ดีแหละนะฮะถูกต้องตามเส้นทางแหละแต่ก็เป็นภาคที่มีคนบ่นเยอะเหมือนกันคือนอกจากไอ้ gap ผู้เล่นหน้าใหม่กับหน้าเก่าแล้วเนี่ยนะกว่าเกมนี้จะ port ลงคอนโซลเนี่ยก็ต้องรอเกือบตั้ง2ปีแถมพวกโหมดโบนัสอะไรต่างๆเนี่ยก็น้อยลง movie ต่างๆก็สั้นแล้วก็น้อยกว่าที่ผ่านมาทั้งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Tekken เวอร์ชันคอนโซลเลยและด้วยความที่คอนเทนต์น้อยลงชัดเจนนะครับมันก็เลยทำให้ Tekken 6 ตัวคอนโซลเนี่ยถูกยกให้เป็น Tekken เวอร์ชันคอนโซลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกม Tekken เลยแต่บางคนเขาก็มองอีกมุมนะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่ว่ากันหรอกเพียงแต่ตอนนี้ Tekken เนี่ยมันกลายเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ระดับที่ความคาดหวังมันสูงมากแล้วก็ไม่แปลกหรอกที่คนจะบ่นกันเยอะแต่ถึงยังไงภาคนี้มันก็ขายได้ทั่วโลก 3.5 ล้านชุดนะทีนี้ในช่วงที่ Tekken ภาค 6 ออกเนี่ยนะครับมันก็เป็นช่วงเวลาที่ตู้เกม arcade รวมถึงเกมต่อสู้เนี่ยตายแทบจะทั้งหมดเลยเหลือ Tekken เล่นอยู่ในตลาดคนเดียวคือคิดเอาแล้วกันนะฮะว่าคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน game center ของ Tekken ก็คือเกม Kane UFO Catcher จับตุ๊กตา figure แต่ในที่สุดนะครับตอนปี 2008 ยักษ์ที่หลับอยู่ก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาก็คือเกม Street Fighter ภาค 4 ที่ Capcom ก็เงียบไปเกือบ 9 ปีก็กลับมาสู้ในตลาดเกมต่อสู้อีกครั้งโดยหนึ่งในสาเหตุที่ Street Fighter อยากกลับมาสู้ด้วยเนี่ยก็คือคุณโอโนะโยชิโนริโปรดิวเซอร์ของเกม Street นะครับเขาก็พูดนะว่าตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกม fighting ตายไปเยอะแต่กลับมี Tekken ครองตลาดอยู่คนเดียวเขาก็เลยอยากปลุกผี Street Fighter ขึ้นมาทำอีกทั้งช่วงเวลานี้นะครับก็คือช่วงปี 2000 ปลายๆเนี่ยก็เป็นยุคที่เครื่องเกมคอนโซลกำลังพัฒนาต่อเนื่องคอมพิวเตอร์ระดับ High End Master Race เนี่ยนะก็แพร่หลายในหมู่ผู้คนทั่วไปมากขึ้นแถมคนจำนวนมากเนี่ยก็เริ่มเล่นเกมแบบออนไลน์กันแล้วรวมถึงอุตสาหกรรม e-sport ก็เริ่มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วไปทั่วโลกทำให้เกมเนี่ยจากที่แต่เดิมเราเล่นคนเดียวสนุกคนเดียวค่อยๆไปสู่ยุคที่เล่นเกมให้คนอื่นดูไปจนถึงมีอีเวนต์ให้คนมาชมเล่นเกมกันมากขึ้นคือแน่แหละฮะว่าตอนนั้นทัวร์นาเมนต์เกมต่อสู้เช่น EVO อะไรพวกนี้อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างแต่พอคำว่า e-sport เริ่มแพร่หลายมากขึ้นในสังคมมันก็เลยค่อยๆนำพาโลกของเกมต่อสู้เนี่ยค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแต่ถึงโลกจะค่อยๆเปลี่ยนกลับมาดีขึ้นอะไรยังไงเนี่ย Tekken ก็ยังออกเกมของตัวเองต่อเนื่องต่อไปเหมือนที่ผ่านมาไม่มีเปลี่ยนโดยมาในปี 2011 เดือน 9 นะครับเขาก็ได้ออกตัว spin-off Tekken Tag Tournament 2 ที่ห่างจากภาคแรกเกือบ12 ปีลงบนเครื่อง arcade แล้วก็ออกเวอร์ชันอัปเดตที่มีชื่อว่า Unlimited ในอีก 6 เดือนต่อมาแล้วก็อีก 6 เดือนต่อมาเนี่ยก็ค่อยออกเวอร์ชันคอนโซลทำยอดขายไปด้วยทั่วโลก 1.5 ล้านชุดโดยในส่วนของตัวละครเนี่ยก็เอาภาค 6 มาทั้งหมดเลยรวมถึงตัวละครเก่าๆก็กลับมากันให้ลืมทำให้ภาคนี้นะฮะตอนสุดท้ายเนี่ยมีตัวละครทั้งหมด 59 ตัวระบบ gameplay ก็ยังเหมือนภาคที่แล้วอ่ะก็คือเราจับคู่ตัวละครสลับไปมามีระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Tag Assault ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยกับคู่หูเราเนี่ยเข้ามาโจมตีศัตรูทำ combo ได้พร้อมๆกันทำให้เกมดูสมกับชื่อ Tag มากขึ้นไปอีกซึ่งเกมมันก็เล่นสนุกเหมือน Tag ภาคหนึ่งนั่นแหละแต่สงสัยเขากลัวเราไม่เร้าใจพอมั้งก็เลยเพิ่มโหมดที่แบบมึงเล่นพร้อมกันได้4ตัว4คนไปเลยทำให้เกมแม่งโคตรปาร์ตี้สุดๆนี่ยังไม่นับที่มีโหมด 1 vs 1 1 vs 2 อะไรอย่างงี้ด้วยนะทำให้คนขี้เกียจเล่น2คนเนี่ยสามารถสนุกกับเกมได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับภาคนี้ระบบเขาก็อิงมาจากภาค 6 มันก็เลยทำให้เอาระบบ Rage แล้วก็ Bounce เข้ามาด้วยทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยต้องจำหลายอย่างมากกว่าเดิม คือเอาจริงๆ Tekken Tag เนี่ยมันก็มีจุดยากมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วก็คือ พอเราจับคู่ตัวละครกันนะฮะเราก็จำเป็นต้องจำท่าจำ combo ของตัวละครที่เราเล่น ยิ่งมีตัวละครเยอะขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องยิ่งจำมากขึ้น แถมดันไปเอาระบบที่คนเล่นหน้าใหม่บ่นกันอยู่แล้วอย่างภาค 6 มาใส่อีกคราวนี้ผู้เล่นหน้าใหม่ก็บ่นกันบานเลยทั้งที่เป็นเกมเล่นแบบสนุกสนุกปาร์ตี้แท้ๆทำไมยุ่งยากจังวะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณเริ่มคุ้นเคยแล้วก็จดจำ combo จำการเล่นต่างๆได้แล้วเนี่ย หลายคนก็บอกเลยนะฮะว่าภาคนี้แม่งสนุกแบบเรือหายเลยนะ คือมีหลายอย่างให้ลองเล่นได้เยอะมาก จากที่ต่อแค่ combo อย่างเดียว แต่คราวนี้ต้องดูจังหวะ timing ในการเปลี่ยนตัวด้วย ก็เลยไม่แปลกที่จะมีคนสนุกกับภาคนี้ไม่น้อยเหมือนกัน แถมองค์ประกอบอื่นๆอย่างพวก CG Movie ฉากจบของตัวละครเนี่ยก็มีมาให้ครบทุกตัว เหมือนจะไม่มีตัวหนึ่งมั้งจำไม่ได้แล้ว แต่เป็นว่าตัว Movie เนี่ยนะฮะรวมเวลาทั้งหมดมันคือ 88 นาทีอ่ะอิ่มหนำสำราญสุดๆสำหรับคนที่ชอบส่วนนี้ของ Tekken คือโอเคแหละว่ามันก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องหลักมาอยู่ในภาคนี้หรอก แต่มันก็คุ้มค่าที่จะนั่งดู movie ของทุกตัว เพื่อจะได้รู้ถึงภูมิหลังของพวกเขามากขึ้น ก็ทำให้สุดท้าย Tekken Tag ภาค 2 เนี่ยนะครับ ถึงจะมีคนบ่นบ้างแล้วก็ขายไม่ดีเท่าภาคอื่นๆ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่กำลังรอ Tekken Tag 3 อยู่ ทีนี้หลังจาก Tag 2 วางขายมา 3 ปีนะครับ ภาคหลักตัวใหม่ของ Tekken ก็ได้ฤกษ์ออกสักที ก็คือ Tekken ภาค 7 ออกเมื่อปี 2015 เดือน 2 ครบรอบ 20 ปีของเกมพอดี ซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับ เกมซีรีส์ Tekken เนี่ย ก็ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ทำรายได้ที่เครื่องเกมตู้ได้สูงสุด 5 ปี 3 เดือนติดต่อกัน ยอดขายตัวเวอร์ชันคอนโซลของทุกภาคตั้งแต่ภาคหนึ่งเนี่ย ก็ขายได้ 44 ล้านชุดทั่วโลก ขึ้นครองราชย์เป็นเกม fighting แบบ 3 มิติของญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แบบไม่มีเกมอื่นมาเทียบได้เลย แต่ทีมงานก็ยังไม่หยุดยั้งออกภาค 7 ต่อเนื่องต่อเลย โดยที่ภาคนี้นะครับก็ออกตัวเวอร์ชันอัปเดตในปีถัดมา มีชื่อว่า Fated Retribution แล้วก็อีก 3 ปีให้หลังก็คือปี 2019 เขาก็ออกตัวเวอร์ชันสุดท้ายที่มีชื่อว่า Round 2 เข้ามาอีก และภาคนี้ก็เป็นภาคแรกที่เวอร์ชันเกมตู้นะครับสามารถออนไลน์กับตู้อื่นได้ทำให้คนเล่นเนี่ยต่อให้อยู่คนละร้านเกม ก็สามารถเจอศัตรูที่อยู่ระดับฝีมือใกล้เคียงกันแบบเรียลไทม์ได้ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดรวม DLC ด้วยก็มีทั้งหมด 51 ตัว เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาของภาคหลัก แถมมีพวกตัวละคร guest ด้วยนะอย่างโกคิจาก Street Fighter กีสจากกาโลแล้วก็น็อกทิสจาก Final 15 เรียกว่าทำเอาแฟนๆเกมบ้าคลั่งกับการ collab ครั้งนี้สุดๆ ถึงจริงๆจะมีแฟนเกมบางส่วนก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละ เพราะมันดูขัดๆกับเนื้อเรื่อง แถมพลังบางตัวก็ดูโกงโหดร้ายกับระบบ Tekken มากเกินไปนะ ระบบเกมของภาค 7 เนี่ยนะครับ ก็มี base มาจาก Tekken 6 ที่เพิ่ม element บางอย่างเข้ามาอย่างเช่น Rage Art Rage Drive ที่พูดง่ายๆมันก็คือท่าไม้ตายนั่นแหละ ที่1ราวเนี่ยเราจะใช้ได้ 1 ครั้ง แถมตอนใช้เนี่ยเขาก็มีการปรับมุมกล้องอะไรต่างๆนานา เพื่อทำให้ท่าต่างๆ มันดูเท่มากยิ่งขึ้น ดู dynamic เร้าใจมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีเอฟเฟกต์พิเศษที่พอมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังจะแพ้เนี่ยนะแล้ววิ่งเข้าซัดกันเนี่ยตัวเกมก็จะมีเอฟเฟกต์ super slow motion ทำให้ดูเท่เร้าใจมากขึ้นไปอีก คือจริงๆไอ้เอฟเฟกต์อะไรที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะฮะก็มีหลายคนบ่นว่ารำคาญเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเกม fighting ไม่ต้องมีไอ้ของพวกนี้หรอก แต่คนสร้างเนี่ยเขาก็อยากจะทำให้เกมมันดูเร้าใจมากยิ่งขึ้น เข้าใจมากยิ่งขึ้นก็เลยใส่เข้ามา แถมยังมีการดึงดูดผู้เล่นหน้าใหม่ โดยเรียนรู้การกดปุ่มผ่านโหมดเนื้อเรื่องเอยมี Simple Combo Mode ที่สามารถทำ combo ด้วยการกดปุ่มเดียวด้วย เรียกว่าภาคนี้เขาก็มีการพัฒนาหลายส่วนจากภาคเก่า แถมยังเพิ่มองค์ประกอบดึงดูดผู้เล่นหน้าใหม่มากมาย ก็เลยทำให้ภาค 7 นี่นะครับทำยอดขายได้แบบขึ้นเป็นตำนานหน้าใหม่ของซีรีส์เลย ก็คือเมื่อปี 2022 เนี่ยเขาประกาศว่าภาคนี้ขายได้ 10 ล้านชุดทั่วโลก สูงสุดตลอดกาลของซีรีส์จนมาถึงปี 2024 เดือน 1 นะครับ ตำนานบทใหม่ของเกม Tekken เนี่ยก็เริ่มขึ้นอีกครั้งก็คือ Tekken 8 โดยที่ภาคนี้นะครับก็ <laughs> ผมยังไม่ได้เล่นหรอกนะ เพราะก็มาทำคลิปหาตังค์ไปซื้อมาเล่นนี่แหละ แต่จากที่ลองๆใน demo คร่าวๆนะ ก็เหมือนเขาจะเน้นท่า Rage Art ให้ดูเท่ยิ่งขึ้น มี Heat System ที่ทำให้ตัวละครเราโหดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งกราฟิกก็ดีขึ้นจากภาค 7 ประมาณนึง การเล่นก็ดูมีปุ่มลัดช่วยผู้เล่นหน้าใหม่มากขึ้น ตัวละครใหม่อย่างเรนะจางเนี่ยก็ใช้ได้เลย แล้วก็มีโหมดที่คล้ายๆ Metaverse ที่ให้เราเนี่ยสร้างตัวละครอวตารไปพบปะผู้คนแบบออนไลน์ด้วย ก็ราวๆนี้แหละนะฮะสุดท้ายนี้นะครับด้วยการที่ทีมงานเนี่ยเขามีการพัฒนาต่อเนื่องอยู่ตลอด มีการปรับปรุงข้อผิดพลาด แถมยังมีการให้ความสำคัญกับข้อเสียใหญ่ของเกม fighting ที่เล่นคนเดียวไม่สนุก ให้มีโหมดเล่นคนเดียวได้หลายๆ อัน ระบบเกมก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไร โดยเฉพาะยุคแรกๆที่บางคนเล่นเกม fighting ไม่เป็นเนี่ยนะ ก็ไปเล่นไอตัวละครเอ็ดดี้แล้วก็กด XO XO เท่านั้นเนี่ยแม่งก็ชนะได้แล้ว ก็เลยทำให้เกม Tekken เนี่ยนะครับมีแฟนคลับจำนวนมากยาวนานต่อเนื่อง แล้วก็อยู่เป็นแนวหน้ารักษาตำแหน่ง king ของเกมต่อสู้มาได้แทบตลอด นี่ยังไม่นับพวก spin-off ที่ไปออกเกม Tekken แนวอื่นๆอีกด้วยนะ เพราะงั้นถ้าเกิดเขาจะออกภาค 9 มาหลังจากนี้ก็คงจะมีการพัฒนาขึ้นมาอีกนั่นแหละนะฮะ ตอนนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกัน